ISUZU MU-X ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของจอ Android พร้อมกล้องรอบคัน ตำแหน่งของกล้องหน้านะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องข้างนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ อยู่ใต้กระจกนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ อยู่ในตำแหน่งเดิมของคู่ตัวรถเลยนะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วเราลองไปดูกันว่าทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นเลนส์โซนี่หนึ่งเอ่อ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ติดออกมาแล้วมันจะคำนวณมาเป็นหนึ่งภาพจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้องนะครับที่มันเหมือนอยู่บนหลังคาเลยนะครับ เห็นทั้งสี่มุมมองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องกล้องถอยนะครับ แล้วเวลาเราต้องการจะดูข้างหน้าเราก็แค่แตะไปดูข้างหน้าแบบนี้ได้เลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ ช่วยจอด เวลาเรามีกล้องในหลาย ๆ มุมมองนะครับ เวลาเราไปคนเดียว เราสามารถกดแบบนี้เพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจในการจอดได้เลยนะครับ ยิ่งในกรุงเทพหรือใครที่มีออฟฟิศที่มันเล็ก ๆ หน่อยนะครับ การติดกล้องรอบคันมันก็เพิ่มความปลอดภัยได้มากจริง ๆ นะครับ ส่วนต่อมานะครับ นอกจากเวลาจอดแล้วจะปลอดภัยนะครับ ตอนขับก็ปลอดภัยนะ เพราะว่าเขาบันทึกรอบทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เวลาเราเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม เรามั่นใจได้จริง ๆ ครับว่าเราจะเห็นได้ทุกๆ มุมมองนะครับ อันนี้ก็เรื่องความปลอดภัยผ่านกันไปแล้วนะครับ เราลองมาดูกันที่ตัวของ จี พี เอส กันบ้างนะครับ ตัวของ จี พี เอส นะครับ แนะนำให้ใช้แอปเดียวเลยก็คือตัวของ Google Map นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาเน็ตมาจากไหน เอามาจากได้ สองแหล่งนะครับ แหล่งแรกนะครับก็คือปล่อยจากตัวของ Hotspot เข้าไปในตัวของจอ Android นะครับ แหล่งที่สองนะครับก็จะใช้เป็นตัวของซิมการ์ดนะครับ เราสามารถซื้อตาม Shopee Lazada ได้เลยนะครับ เป็นซิมรายปีนะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ต่อปีนะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเราครับ ถ้าเรากดโค้ดถูกก็อาจจะถูกกว่านั้นไปอีก อันนี้เอามาที่ร้านติดตั้งได้นะครับ ในกรณีหลังจากการติดตั้งกับเราไปแล้วนะ ส่วนต่อมานะครับ จะเล่นตัวอะไรได้อีกบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง YouTube นะครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าภาพคมชัดและใสเคลียร์มากๆ เป็นจอตัวของ คิว แอล อี ดี นะครับ ความชัดสูงสุดของเขาคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตัวนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก พอเป็นเลนส์ที่ดีนะครับ เขาก็เลยทำให้ตัวของจอนะครับ มีกระจกที่ครบถ้วนแล้วก็ใสเคลียร์มากครับ เรื่องเสียงก็ไม่แพ้ตัวของพวก Kenwood Alpine เลย ตัวนี้มีตัวของระบบปรับเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี คิว นะครับ หรือเป็นตัวของ fade หน้า fade หลังนะครับ แล้วก็ทำ time ได้ครับ boost bass ได้ครับ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือระบบพื้นฐานของระบบเสียงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ต้องการจะโหลดแอปเพิ่มเติมสามารถไปตัวของดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับ ตัวนี้ เออ อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ถูกถามบ่อยมากๆ คืออุปกรณ์เดิมใช้ได้ไหม control พวงมาลัยใช้ได้นะครับ ตัดต่อสายไฟไหม ไม่ตัดต่อครับ รับประกันเท่าไหร่ ตัวนี้ตอบได้เลยครับ หนึ่ง ปีเต็มนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือตัวของ เอ่อจอนะครับ ถามว่าหลังจากรับประกันเราดูแลไหม เรื่องอัปเดตเรื่องการดูแลหลังการขายเราเต็มที่ครับ แต่รับประกันหลักๆนะครับ หนึ่ง ปีตรงนั้นน่ะคืออุปกรณ์นั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าเราอยากสอบถาม อยากทำหรืออยากให้เอาเข้ามาให้เราแก้ไขเบื้องต้น ตัวนี้เรา service ให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ โอเค ยังไงต้องขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของจอตัวหนึ่งนะครับ ที่เราอยากให้เห็นภาพจริงๆครับว่าเวลาเราเอามาใช้จริงเป็นยังไงนะครับ